สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม พบกับเมยาFarm นะคะ ขออภัยนะคะ ไม่ได้ตัดต่อนะคะทำไม่เป็นค่ะ เราก็ถ่ายปุ๊บเราก็จะลงเลยค่ะ วันนี้นะคะ มีพี่ๆนะคะ มีพี่คนหนึ่งแกบอกว่าให้ถ่ายลูก Noble นะคะ ให้ดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็จะไปให้เพื่อนดูนะ จำชื่อพี่เขาไม่ได้ ไม่ได้ตัดต่อได้ ถ้าตัดต่อก็จะแคปแล้วก็มาซ้อนภาพไว้เนาะ ขี้เกียจ <laughs> มันละเอียดเยอะอ่ะ มันต้องใช้ KineMaster เนาะ KineMaster ก็ได้แค่5 นาทีเอง ก็เลยโอ๊ย ไม่ได้เสียเงิน KineMaster ก็เลยไม่ได้จะไปตัดต่อมันก็เมื่อยนะเมีย มันจุกจิกอ่ะทำแบบว่าเจ้าของช่องแบบ agitate ค่ะ แบบสมาธิสั้นค่ะ ทำไม่ได้นะคะ นี่ตอนนั้นเขาก็อยู่ตรงนี้เนาะ ตอนเป็นเด็กน้อยๆน่ะ เขาก็อยู่ตรงนี้ เอ้าไปยังเหรอ ไปยังเหรอ ไปไหนล่ะหนู เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตตัวต่อไปถ้ามันท้องใหญ่ อันนี้นะคะ ลูกโนเบิลนะคะ หญ้าและฟางเต็มที่ <laughs> หญ้าและฟางค่ะ หญ้าและฟางเท่านั้นนะคะ อย่างอื่นน็อตนะคะ น็อตเลยค่ะ ไม่มี พร้อมเย่งนะคะ <laughs> ทุกทำอะไรก็ต้องมีพูดยิ่งเนาะทุกวันนี้ ติดคำว่ายิ่งอะค่ะ คุณผู้ชม ผอมเย่ง มันก็จะไปดีอยู่นะ ถ้าให้อาหารดีๆ เป็นลัมปีด้วย หย่านมด้วย หย่านมได้กี่เดือนแล้วล่ะจำไม่ได้ แต่เป็นลัมปีแผลแห้งแล้วแหละเนาะ ลัมปีก็น่าจะเป็น endemic นะคะ เป็นประจำถิ่นไปแล้ว ไม่ได้ไข้ได้อะไร อาจจะไข้อยู่แต่ไม่เห็น นี่แม่เขา แม่เขาก็เป็นเมือกออกจากจิ้มแบบขุ่นๆอยู่เนาะ น่าจะแบบวัวตามทุ่งนะคะ ก็เลยไม่ได้ F2 จากแม่นี้เลยนะคะ ไม่ได้เลย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะดูโนเบิลลูกโนเบิลต่อนะคะ ลูก V8458/7 1 ปี มีแต่กระดูก ขาดูใหญ่กว่าขึ้นนะคะ ขาคล้ายแม่อยู่แต่ว่าดูใหญ่ขึ้นกว่าแม่อยู่ แต่หนอกก็ล้ำไปหน้านิดนึง แต่หนอกแล้วยืนตรงก็ดูล้ำไปหน้านิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็นวัว F อะเนาะ F ก็จะเป็นศูนย์ไปเลย เพราะว่าตัวผู้ เนปจูนจะมาทำไม เดี๋ยวค่อยมาถ่ายเนปจูนอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่มันท้องโตๆใกล้คลอดเนาะ อันนี้ถ่ายไปแล้วเนาะ ใกล้คลอดแล้วแหละ ครบคลอดวันที่ 20 พรุ่งนี้เนาะ วันนี้ 19 มิถุนา65 ขอให้เป็นตัวเมียเนาะ เนี่ยใกล้คลอด เนปจูนจะมาทำไม เนปจูนถอย เนปจูนถอย จูนถอยไป ถอยไป จะดูลูกโนเบิลแหม เนปจูนไป นี่ ลูกโนเบิลนะคะ ขางออยู่นะ ตรงไหม ก็ตรงอยู่ ตรงอยู่ ตรงอยู่ แต่ว่ากล้ามเนื้อไม่มาเติมเต็มเฉย ทำไมก้อนหินมันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเอาก้อนหินออกมาก่อน ก้อนหินตรงนี้เอาวางผิดที่นะเนี่ยวัวจะเหยียบเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชม ก้อนหินต้องวางตรงนี้ ต้องวางตรงนี้ก้อนหินเดี๋ยวมันจะเหยียบ ก้อนหินมันแฉะนะคะเวลาหน้าฝน เดี๋ยวเราต้องวางตรงนี้แหละ วางตรงนั้นเดี๋ยวก็เจ็บขาอีกนี่ลูกโนเบิลนะคะพี่น้อง วัวเอฟเนาะก็ได้แค่นี้แหละทุกแต่ขาตรงอยู่นะขาตรงยิ่ง ขาตรงกล้ามเนื้อก็จะมาดีอยู่ คงจะเข้าขุนนะเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะปล่อยได้ตอนไหนนะคะ12 เดือนนั่นแหละ เขาปล่อยที่15 เดือนเนาะ วัวตัวผู้16 เดือน ถ้า24 เดือนนี่คือดีเลยค่ะ คงได้เข้าขุนเนาะราคาเนื้อธรรมดา กว่าจะได้ตัวนี้มาก็เสียน้ำเชื้อไป2 หลอด เสียโนเบิลไป2 หลอด เสียทิ้ง1 หลอดแล้วก็เลยมาได้หลอดนี้แต่เป็นตัวผู้นะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับลูกโนเบิลที่ฟาร์มเมยาเนาะไม่ได้ตีนะคะ เชื่องดีนะดอซิลิตี้เนาะ ดอซิลิตี้เชื่องดี น้องนี่ดังขาดแล้วนะคะดังขาด เว้าขึ้นไปเลยเพราะว่าน้องคิดหน้ามึนนะคะ มา อย่าสั่งขี้มูกใส่แม่ไหมลูก สั่งขี้มูกใส่คนทำไม มา สั่งขี้มูกใส่คนแม่ชอบให้จับนะ อยากให้จับอยู่อยากกินด้วยอยู่แต่ว่า ย่านเจ็บดัง คนตำอ่ะเนาะ <laughs> คนจับอ่ะเนาะ พ่อเขารัดเลยไงเราก็เลยไม่อยากเอาออก แกว่ามันมึนแกก็รัดเลยมันก็เลยเป็นบาดเอาออกไม่ได้ด้วย แกด่า นี่นะคะลูกโนเบิลนะคะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมเนาะ เดี๋ยวก็จะถ่ายตัวที่ท้องกับรูดอฟ แล้วก็จะถ่ายตัวที่ท้องกับโจคิดเนาะตอนที่ท้องแก่ๆแล้วกันนะคะก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปหรอกค่ะ เพราะว่าตัดต่อไม่ได้ไม่เอาลูกไม่เอา จับไม่ได้เลยนะเนปจูน มา เนปจูน เมื่อธาตุอะไร เว้ยลูกโนเบิล ถ้าเลี้ยงดีๆน่าจะอ้วนอยู่นะแต่เป็น F0 เนาะ ก็เลยไม่ได้แม่เขาเป็น F1 อันนี้หนูเป็นผู้ชายก็เป็น F0 ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ จับขึ้น ฮึดฮัดเดเนปจูนอ่ะ เชื่องดีนะ อ่ะหันมาเข้ากล้อง บอกแค่ ตัวน้อย แม่กระดูกแห้งมาก ดีนะพ่อก็ได้แค่นี้แหละเติมเต็มมา ขี้ร้ายเนาะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ ได้อะไรไหมจากคลิปนี้เพราะว่าน้องเขาไปกินหญ้าน้องเขาไม่เดินโชว์ น้องเขาไม่เดินโชว์เลย อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์แน่โชว์แน่ อู้นี่เห็นอยู่อ่ะโอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ ถึงแม้จะได้ ไม่มีอะไรนะคะ ก็พอจะได้ชมได้ทักทายกันนะคะขอบคุณพี่ๆที่มาทักทายกันค่ะ ได้คอมเมนต์นะคะ ติดตามแล้วได้ 6,000 แล้วนะคะทำมา5 ปีนะคะผู้ติดตาม 6,000 เพราะว่าเราไม่ตัดต่อเราไม่มีจุดอะไรน่าสนใจค่ะเราก็ถ่ายเราก็ลงอย่างนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เมยา Farm ลาไปแล้วค่ะ อ๋อลืมบอกท้ายคลิปนะคะถ้าวัวหนึ่งตัวหนึ่งเราคลอด 1/12 เราก็จะ มาถ่ายให้ชมนะคะคุณผู้ชม ค่ะรอลุ้นเลยค่ะรอติดตาม 1/12 ลูกชายหรือลูกสาว 1/12 นะคะ รอลุ้นเลยค่ะ นั่นค่ะไปนอนเล่นแล้วไปนอนเล่นแล้วตัวนั้นไม่รู้ว่าจะคลอดตอนไหนนะคะ สวัสดีค่ะ